งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วยใจศรัทธา
เราเป็นลูกกรมหลวงชุมพร ทรงดับร้อนให้ปวงประชา
มุ่งสืบสานปณิธานปรับปรุงงานพัฒนาสร้างศรัทธาเพื่อประชาชน กรมอุตุนิยมวิทยา เพื่อประชาทั่วถิ่นปลอดภัย
แจ้งข่าวสารพยากรณ์ทั้งหนาวร้อนเราเตือนให้พายุใดเข้ามาแจ้งพลัน
ตรวจอากาศการบินเพิ่มพูน ศูนย์เรดาร์ดาวเทียมเฉิดฉาย
แผ่นดินไหวได้รู้ทันคลื่นทะเลกระทบพลันเร่งประสานหน่วยงานทันใด
ประชาชน นั้นเป็นหลัก
รวมใจพักทำหน้าที่มีวินัย
งานบริการคือหัวใจ
ทุ่มเทให้ด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รับฟังรายการของสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยากระจายเสียงในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเฮิรตซ์คุณผู้ฟังที่รับฟังทาง เอฟ เอ็ม ห้าแห่งทั่วภูมิภาคของเราตลอดจนที่รับฟังทางลิงก์สัญญาณไปทุกที่เลยนะคะแล้วก็ที่รับชมทางถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้ขอต้อนรับคุณผู้ฟังผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนนะคะเจอเจอกันวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะอยู่กับดีเจพินพินชนานันท์จันเทศรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะคุณผู้ฟังค่ะส่วนทีมงานค่ะ Facebook Live ค่ะน้องน็อตปฐวีทองสุขนะคะควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ค่ะดีเจอีทอำนาจจินดาพรหมค่ะท่านผู้ฟังก็สามารถโทรกริ้งกังเข้ามาร่วมรายการกับเราได้นะคะได้ที่ ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ ศูนย์สอง สามแปดสาม เก้าศูนย์ ศูนย์สี่ ค่ะ และท่านผู้ฟังคะวันนี้ค่ะมาติดตามสภาพอากาศบ้านเรานะคะ จากนี้ไปจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่เมื่อวาน กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการแถลงข่าวไปแล้วนะคะ ว่าวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้จะเข้าสู่ฤดูกาลเริ่มต้นของฤดูฝนค่ะ มาติดตามกับคุณธนิกโชคเกื้อค่ะ วิทยากรของเราวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้องธนิกค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สภาพอากาศบ้านเรามาดูก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้แนวโน้มลักษณะอากาศบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบ นะครับพฤษภาคม
ค่ะยี่สิบ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นประเทศไทยตอนบนนะครับ ก็จะมีลักษณะของอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ในบางพื้นที่ก็จะมีอากาศถึงร้อนจัดครับ
ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปก็ร้อนด้วยนะ
<laughs>
ร้อนอย่างเดียวเลยค่ะท่านผู้ฟังเดี๋ยวไปดูลักษณะอากาศรายภาคกันนะคะ
ครับ
ไปตรวจสอบลักษณะอากาศรายภาคภาคเหนือไปเลยค่ะ ภาคเหนือเป็นไงบ้าง
ครับสำหรับภาคเหนือนะครับลักษณะอากาศก็จะเป็นลักษณะของอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน แล้วก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ส่วนฝนเนี่ยจะมีฝนได้แค่ฝนเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
การกระจายตัวของฝนนี่น้อยนะครับ อยู่ที่เป็นฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม
มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ วันนี้สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ของพื้นที่ค่ะ เป็นฝนฟ้าคะนองสำหรับภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้เป็นไงบ้างโอกาส
ครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเป็นอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีฟ้าหลัว แล้วก็มีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนก็
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับ
เล็กน้อยมาก
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา แล้วก็บุรีรัมย์ครับ
ค่ะ สี่จังหวัดเหล่านี้นะคะ มีโอกาสนิดหน่อยค่ะ ท่านผู้ฟัง ภาคกลางค่ะ
ครับ เช่นเดียวกันนะครับ แต่จังหวัดนี้ก็จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี
ค่ะ
กาญจนบุรี แล้วก็ราชบุรีครับ
ค่ะ พูดถึงนครสวรรค์ร้อนมากเลยนะคะ ท่านผู้ฟังค่ะ ภาคตะวันออกวันนี้เป็นไงบ้างโอกาส
ครับภาคตะวันออกนะครับ อาจจะเป็นอากาศร้อนโดยทั่วไป แล้วก็มีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะครับ ฝนเกิดขึ้นได้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็สองจังหวัดติดชายฝั่งทะเล ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรี และก็จังหวัดตราดครับ
อื มค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ แล้วมาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ค่ะ มีโอกาสกับเขาบ้างไหม
<laughs> สำหรับกรุงเทพนะครับ ฝนเนี่ยจะจริงๆก็น้อยมากนะครับ น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
น้อยมาก
นะครับ ส่วนใหญ่นะคิดว่าน่าจะยังไม่มีฝนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเมฆบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปเลยครับ แล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ
ค่ะวันนี้ก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ อากาศร้อนค่ะ ท่านผู้ฟัง ภาคใต้สองฝั่งนะคะ ไม่เหมือนคนอื่นเลย ภาคนี้นะคะ
ใช่ครับ ลงมานะครับ ลงมาภาคใต้นะครับ เริ่มจากภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ค่ะ จ้ะ
หรือภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนี่ย ช่วง อ่า ช่วงตอนกลางวันก็ ก็จะมีฝน ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมา
ค่ะ
สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และก็นราธิวาสครับ
ค่ะสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพื้นที่นะคะ ฝั่งอ่าวไทยนะคะ หลายจังหวัดเหมือนกันเพิ่มขึ้นมานะคะ
เพิ่มขึ้นมาครับ
แล้วก็คลื่นลมล่ะคะ
คลื่นลมก็คลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ถ้าฝนตกหรือว่ามีฝนฟ้าคะนองเนี่ย
ค่ะ
คลื่นก็จะสูงมากกว่า
เพิ่มขึ้น
สองเมตรเลยนะครับ
นะ ฝั่งอันดามัน ภาคใต้ฝั่งอันดามันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ ฝั่ง อันดามันเนี่ยเรียกว่าเป็น อ่า สำหรับวันนี้นะครับ ภาคนี้ก็ตก ส่วนนี้ก็ตกมากที่สุดของประเทศไทยสำหรับวันนี้นะครับ
ค่ะ
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สามารถมีโอกาสที่มีฝนตกหนัก
ค่ะ
ได้ในบางแห่งนะครับ
วันนี้เป็นดาวเด่นเลยนะคะ ในประเทศไทยของเรานะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของพื้นที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังนะคะ
ครับ
โอ้เตรียมรับฝนเลยนะคะ ภาคใต้ฝั่งอันดามัน ขออนุญาตตัดไปรับสายคุณสมนึกจากเชียงรายค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมนึกคะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างเช้านี้ที่เชียงรายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เชียงรายเช้านี้ก็หกโมงก็แดดเปรี้ยงแล้วครับ
อืมฟ้าใสมาเลยเนาะ
ครับ
โอ้ทั้งวันเลยครับแดดไม่มีปลายๆบางครั้งก็มีเมฆทางทิศตะวันตกบังให้มั่งประมาณสามสี่โมงเย็นก็พอได้ครับถ้าไม่มีเมฆนี่ก็โอ้ทั้งวันนี่ก็แย่ครับ
จ้ะ นะ ค่ะ
สองสามวันนี่ไม่อยากถามนะครับอยากถามดูใน YouTube แล้วไม่มีเลยดูสามสี่ห้าวันเจ็ดวันข้างหน้านี้มันจะได้ไหมครับแถวเชียงรายพะเยาครับผม
เจ็ดวันข้างหน้านี
ครับอ่า
้
อ่า ได้ครับผม แต่ว่าฝนเนี่ยจะเริ่มมาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับ อีก อีกสองวันนะครับ ก็จะเริ่มมีฝนนะครับแต่ถ้าดู
นะ อีกสองวัน
ถ้าเทียบกับภาคอื่นๆเนี่ย การกระจายตัวฝนเนี่ยก็ยังน้อยกว่าภาคอื่นอยู่นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ครับ ไม่ได้ตกเยอะเท่ากับภาคอื่นครับ
อ๋อ แต่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นแล้วนะคะคุณสมนึกคะ
ใช่ครับจะเริ่ม จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่ออ่า
จ้ะ
เข้าสู่ฤดูฝนครับ
ค่ะ
พอพอจะได้มากใช่ไหมครับแต่ไม่มากก็ไม่เป็นไรขอให้มันดับร้อนแบบ
ค่ะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วจ้ะ
ใช่ครับ
มีเมฆบังมั่งอะไรมั่งก็ยังดีครับเพราะว่ามันร้อนนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบสอง นะคะ อีกสองวัน
ครับ
ค่ะ
ครับผมครับจะรอครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสายต่อไปกันเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธวัชชัย ฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยคะ
สวัสดีดีเจชนานันท์แล้วก็เสียงเหมือนท่านรองธนสิทธิ์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ คุณธนิกโชคเกื้อค่ะ
ธนิกโชคเกื้อครับ
มีแววดีขึ้นรุ่งแล้วนะคะเนี่ย อารมณ์ดีอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs>
นะท่าน ท่านธนิก <laughs>
สวัสดีคุณธนิตด้วยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อากาศร้อนแล้วผมอยากจะถามว่าแล้ววันที่ยี่สิบสองเนี่ยมรสุมตะวันตกใต้เขาจะแรงมากไหมครับ
ครับ ก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเกณฑ์ปานกลางนะครับ ยังไม่ถึงกับแรงมากนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สำหรับภาคกลางและก็กรุงเทพมหานครเนี่ยก็มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพื้นที่ครับ จะเริ่มมีฝนเข้ามาในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ครับ
แล้วจะมีของแถมมาด้วยไหมครับ
ของแถม
ของแถมลมฟ้าลมฟ้าโคมครามมีไหมคะ
อ่าก็จะมีลมมาพร้อมกับฝนครับ
อื
ส่วนอ่าฝนตกหนักเนี่ยก็คิดว่าจะต้องอาจจะอาจจะมีในบางพื้นที่ครับ
ม อืม
แต่ว่าแค่เริ่มวันที่ยี่สิบสองนะครับ
ที่สองถึงแล้วแล้วเขาจะลดลงบ้างหรือเปล่าครับพอหลังหลังจาก
ครับ ก็พอประกาศปุ๊บก็ยี่สิบสองเป็นต้นไปก็มีฝนต่อเนื่องเลยครับในทุกๆวันเลยครับ
แล้วมรสุมที่เขาจะแรงอยู่ในเกณฑ์ปานกลางหลายวันด้วยหลายวันหรือเปล่าครับมรสุม
อ่าครับตอนนี้ยังยังทรงๆอยู่ครับ
ว่าเขาจะแรงบอกว่าถ้าแรงมากไปก็คือถ้าแรงไปฝนก็จะไม่ค่อยได้อะครับ
ครับ
ค่ะ
อืมใช่ครับ
จะมีฝนจะมีมรสุมอย่างเดียวหรือว่าจะมีพวกร่องมรสุมที่จะมี
ครับพออ่าอันนี้ก็เป็นคำถามที่ดีครับ
ค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่หน้าฝนเนี่ยมัน
หน้าฝนแล้ว
มันก็จะมีตัวแปรอื่นนะครับที่ทำให้เกิดมีเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับก็จะมีผลนะครับอาจจะอาจจะต้องลองติดตามประกาศจากกรมอุตุอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยเคลื่อนตัวมาได้นะครับก็จะทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะครับแต่คิดว่าวันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไปเนี่ยฝนมีทุกๆวันครับแล้วก็จะอาจมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นนะครับในช่วงวันที่ยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครครับ
อืมยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ว่าฝนจะมาช่วงไหนอะครับ
ครับในสำหรับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคิดว่าน่าประมาณช่วงบ่ายเป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับ
แล้วอุณหภูมิวันนี้สนามในเขตที่กลางวันสูงสุดต่ำ
ฉะเชิงเทราวันนี้
ครับอ่ากลางวันคิดว่าน่าจะอยู่น่าจะเป็นอากาศร้อนเลยครับ
ร้อนเลยเนาะ
น่าประมาณสามสิบ สามสิบแปดองศาครับ
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่กรมอุตุท่านมีความสุขกับฤดูฝนที่ที่กำลังจะเข้า
<chuckles>
ด้วยครับ
ค่ะ ค่ะเตรียมรับนะคะอีกสองวันค่ะขอบคุณมากค่ะไปต่อกันที่คุณพรชัยจากกรุงเทพมหานครนะคะสวัสดีค่ะคุณพรชัยคะ
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพระสอนท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ที่ที่ผมอยู่พระรามห้าราชวิถีนี่
พระรามห้า
วันนี้ลมค่อนข้างเย็นนะครับ เวลานี้
อ่าลมแรงเนาะ
ครับ
เออลมเย็น ไม่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ
ค่ะ วันนี้ลมดีเพราะอะไรคะ
ครับก็จริงๆก็มันจะเริ่มนะครับเริ่มลมเนี่ยจะ
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มเป็นลมฝ่ายตะวันตกนะครับแล้วก็ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแซมเข้ามานะครับ
ตอนนี้ท้องฟ้ายังโล่งอยู่นะครับ ที่
ครับ
ค่ะ
ยังไม่มีเมฆฝนนะครับ
ใช่ครับ วันนี้โอกาสเกิดฝนเนี่ยน้อยมากนะครับถ้าดูจากคำพยากรณ์อากาศเราก็จะไม่ให้เปอร์เซ็นต์ฝนนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครเลยครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้กรุงเทพฝนไม่มีค่ะ
ครับ
ใช่ก็ค่อนข้างจะร้อนแล้วก็
<laughs> ค่ะ
ใช่ครับ
เออเมื่อวานนี้ผมดูผมดูไลฟ์สดของ
ค่ะ
ของท่านอมอะครับผมดูอยู่ท่านอธิบดี
ค่ะ
เอ่อท่าน
ครับ
แถแถลงข่าว
เอ่อแจ้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะแถแถลงข่าวค่ะ
เข้า ว่าเข้า วันที่สองมันเป็นเป็นฤดูฝนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมผมว่าผมรู้เนี่ยผมชอบนะเวลาไลฟ์สดแบบเนี้ยเนี่ยเวลาเป็นงานแถลงข่าวเวลาไลฟ์สดเนี่ยชอบ
ค่ะ ค่ะแล้วฝากติดตามด้วยนะคะ คุณพรชัยวันนี้มีเวลาน้อยค่ะ อีกไม่กี่นาทีจะหมดเวลาแล้วต้องขออภัยด้วยค่ะ
มากครับผมมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ สายต่อไปกันเลยนะคะ จากคุณสำอางเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสำอางคะ
สวัสดีครับคุณชนานันท์สวัสดีครับคุณธนิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ก็ท้องฟ้าใสครับไม่มีเมฆเลยครับวันนี้เพชรบุรีมีฝนไหมครับ
ครับ เพชรบุรีเนี่ยวันนี้ก็ยังคงน้อยนะครับ อากาศคล้ายๆกับเมื่อวานนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด อีกวันหนึ่งนะครับ ฝนเนี่ยคิดว่ายังคงน้อยอยู่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมฆครับ
ได้
แล้วก็อุณหภูมิในช่วงกลางวันเนี่ยก็จะถึงเกณฑ์อากาศร้อนได้อยู่ครับ
ฝนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ครับ วันนี้ก็ประมาณแค่ สิบยี่สิบ เองครับ ไม่ได้เยอะอะไรครับ
ครับ
ครับ
ส่วนเอ่อลมเป็นลมอะไรครับ
อ่า ลมเนี่ยก็จะเป็นลมฝั่งตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ครับ
ครับ
เอ่อความแรงของลมประมาณเท่าไหร่ครับ
ความแรงของลมอยู่ อยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
คลื่นสูงไหมครับ
ครับ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ
ครับและฝั่งอันดามันแล้วครับ
ฝั่งอันดามันก็จะคลื่นก็จะสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ลมเนี่ยจะเป็นลมฝั่งตะวันตกนะครับ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
เอ่อฝนเยอะไหมครับฝั่งอันดามัน
ฝนอันดามันนะครับก็เยอะกว่านะครับใน อ่า ก็จริงๆก็เริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมานะครับ สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสครับ จังหวัดที่ฝนเยอะครับผม
ครับ แล้วเอ่อ ฝั่งอันดามันฝนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อันดามันฝนกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อ๋อ ฝั่งอันดามันขออภัยด้วยครับอันดามันนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักนะครับ จริงๆก็เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ตั้งแต่จังหวัด จังหวัดพังงาลงมานะครับ พังงา ภูเก็ตกระบี่
ครับ
แล้วก็ตรังครับ ขออภัยด้วยครับ
ครับ
ครับ
อุณหภูมิเพชรบุรีสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่ครับ
ครับ เพชรบุรีสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุดในช่วงเช้าก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับ
ครับแล้วประกาศเข้าสู่ฤดูฝนวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ ทางกรมกรมอุตุนะครับ ประกาศเข้าสู่ฤดูฝนนะครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณสำอางนะคะ รับสายกันต่อค่ะ จากพี่ออนบางประกงค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชนานันท์จ้ะ
ค่ะ เช้านี้เป็นไงบ้างที่บ้านค่ะ
ค่ะน้องธนิตค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันวันนี้ก็อากาศเย็นค่ะ เหมือนทุกวัน
อืม ทุกวันเนาะ
เย็นมาหลายวันแล้วค่ะ
ลมดีลมดีตอน
ครับ ลมดี
ลม
เช้า
ครับ
ดีค่ะ เป็นลมตะวันตก
ใช่
แดด
ค่ะ
ครับ
จ้าฟ้าใสเลยนะคะ
อ
ครับ
เอาวันนี้ก็ไม่มีคำถามนะคะ
ืม
เพราะว่า
ค่ะ
ครับ
น้องคณิตได้พูดหมดแล้ว
เออ
ก็จะคอยฝนนะคะ
<chuckles>
คล้ายฝนเนาะอีก
ครับ
ให้คำ
สองวัน
สีขอบคุณค่ะ
อือฮึ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่ออนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดไปไปที่ถ่ายทอดสด Facebook อยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ
ฝากที่ท่านรับชมอยู่นะคะ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราไว้ด้วยนะคะ ทักทายตอนนี้มีชื่อท่านแรกขึ้นมานะคะ ก็คือพี่ธนถาค่ะ ก็ให้กำลังใจกันมา คุณเกรียงไกรด้วยนะคะ ทักทายเข้ามา คุณวันธนีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่ณพี่ธนาถามว่าสวัสดีค่ะ พี่จินเกียรติด้วยนะคะ ทักทายเข้ามาคุณเกรียงไกรด้วย ทักทายยกนิ้วมาด้วยนะคะ คุณซองนะคะ ก็บอกว่า Good morning นะคะ ทักทายกันเข้ามาขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณส้มค่ะจากสวัสดีค่ะ ชุมพรอำเภอสวี อยากได้ฝนจังเลย บอกว่าน้ำแห้งหมดแล้ว จะมีโอกาสบ้างเมื่อไหร่คะชุมพรค่ะ
อ่า คิดว่าน่าช่วงอีกสองวันครับช่วงประกาศเข้าฤดูฝนพอดีนะครับ
ค่ะ
อ่าช่วงวันที่ยี่สิบสองนะครับก็จะเริ่มมีฝนชัดเจนขึ้นนะครับจะเริ่มเข้ามาได้มากกว่าในช่วงนี้ครับช่วงนี้เนี่ยจะเน้นทางด้านจังหวัดสุราษฎร์นะครับแล้วก็พังงาลงมานะครับทั้งทั้งสองฝั่งของภาคใต้ครับ
ค่ะ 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 แล้วก็ทักทายคุณบุษรินอีกนะคะ บอกว่าสวัสดีค่ะ เมืองเพชรบุรีเช้านี้แดดสดใสลมนิ่ง แล้วก็ส่งหัวใจมาด้วยขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณโตเตค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันค่ะ คุณสมพิษวงศ์สุวัฒน์สวัสดีครับ สวีชุมพรมีเมฆบ้างแล้ว แล้ววันนี้จะมีฝนบ้างไหม
ครับวันนี้ชุมพรนะครับมันเป็นเป็นเป็นจังหวัดที่เป็นรอยต่อนะครับระระหว่างอ่าส่วนที่มีฝนเยอะนะครับก็แล้วก็ส่วนที่มีฝนน้อยอย่างทางประจวบทางเพชรบุรีนะครับชุมพรนะนะครับวันนี้ก็ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะปกคลุมด้วยเมฆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากกว่านะครับฝนยังอยู่ในในเกณฑ์ที่ยังน้อยอยู่ครับ
เกณฑ์ยังน้อยอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ให้กำลังใจกันมาด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ รวมถึงพี่สุขศรีนะคะ แล้วก็คุณสมพิษบอกว่าชมแชร์แล้วครับ ขอบพระคุณค่ะ คุณวิษณุแย้มรถนะคะ สวัสดีครับผม บ้านน้ำเย็นอำเภอท่าแซะรอยต่อกระบุรีนะคะ จะมีฝนเข้ามาบ้างไหม ตอนนี้ร้อนแต่เช้าเลย ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
รอยต่อกระบุรี
ครับฝนก็จริงๆก็ยังน้อยอยู่ครับยังไม่เยอะนะครับช่วง
ค่ะ รอก่อนเนาะ
ครับรอก่อน
วันที่ยี่สิบสอง
ใช่ครับ
<laughs> ทางภาคใต้นี่น่าจะโอกาส
ภาคใต้ก็ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี้ฝนก็จะชุก
อื
ค่อยๆชุกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ม ค่ะ
นะครับ
แล้วก็คุณวิษณุแย้มรถให้กำลังใจมาด้วยเยอะแยะเลย ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับกำลังใจนะคะ สติกเกอร์เพียบ คุณศิวลี คุณอนันต์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณไพศาลทักทายเข้ามา ขอบคุณค่ะ คุณสุคุณสุขศรีบอกว่าท่าแซะชุมพรก็ยังไม่ได้ฝนเลย เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
คุณพิทัพพร สวัสดีค่ะ พะเยาร้อนมากเลย พะเยาจะมีโอกาสบ้างไหมคะ
เอ่อพะเยาในช่วงนี้ยังน้อยครับยังน้อยฝนยังน้อยอยู่ส่วนใหญ่จะเป็นอากาศร้อนนะครับให้ระวังเรื่องอากาศร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับอาจจะออกออกจากบ้านอาจจะจะไม่ได้ใส่ขายาวใส่ขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
นะครับอาจจะช่วยได้อยู่ครับ
ม นะคะ ก็กันเรื่องความร้อนด้วยนะคะคุณธงชัยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณอีทเตือนมาบอกว่า สาม นาทีนะคะ เราจะรัวนิดนึงค่ะ คุณธงชัยนะคะ สวัสดีครับ ชลบุรี อำเภอเมืองตำบลบางปลาสร้อยเช้านี้อากาศร้อนอบอ้าวลมนิ่งแดดจ้า วันนี้จะมีฝนไหมชลบุรีค่ะ
ครับชลบุรีนะครับวันนี้มีโอกาสได้นะครับประมาณอ่าสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาอากาศร้อนอากาศร้อนนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็มีเมฆครับ
ค่ะ คุณธงชัยให้กำลังใจมาด้วย พี่ประสบสุขทักทายเข้ามา วันนี้ทำไมเข้ารายการช้าจังเลย ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะกระเปอระนองค่ะบอกว่าตอนนี้โอกาสของฝนนี่เยอะมากเลยนะที่กระเปอระนองนะ
ครับจากครึ้ม
แล้วก็ทักทายคุณแมนด้วยนะคะสวัสดียามเช้าครับมาเช็คอินมาให้กำลังใจครับขอบพระคุณมากๆค่ะคุณแมนนะคะคุณกันทพรด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับกำลังใจในเช้านี้นะคะขอบพระคุณทุกท่านเดี๋ยวถ้าคำถามไหนที่เรายังไม่ได้ตอบนะคะเดี๋ยวเราจะตอบให้หลังไมค์เดี๋ยวก็เราไปติดตามลักษณะอากาศจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างคะบ้านเรา
ครับจากนี้ไปนะครับในช่วงเจ็ดวันข้างหน้านะครับในวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยในประเทศไทยตอนบนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกเนี่ยก็ยังคงมีอากาศร้อนนะครับแล้วก็มีฟ้าหลัวในตอนกลางวันส่วนฝนนะครับมีโอกาสเกิดได้นะครับร้อยละสิบ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนภาคใต้นะครับเช่นเดียวกันนะครับช่วงวันวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเนี่ยก็ถ้าเริ่มจากภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับก็มีโอกาสฝนตกหนักในบางแห่งนะครับการกระจายตัวของฝนอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และตรังลงมานะครับและหลังจากนี้นะครับช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งก็จะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับฝน สี่สิบถึงหกสิบ นะครับภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตลอดช่วงนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนประเทศตอนบนนะครับจะเริ่มมีฝนนะครับมากขึ้นนะครับในวันที่ยี่สิบสองนะครับหรือว่าจะ เป็นวันที่เริ่มต้นฤดูฝนนะครับของปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ
ค่ะ
ครับก็จะอยู่ที่มีการกระจายตัวฝนเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณอ่า
แล้วก็
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
ค่ะจากวันที่ยี่สิบสองไปแล้วนะคะฝนประเทศไทยเพิ่มขึ้นนะคะท่านผู้ฟังเพราะว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศการเข้าสู่ฤดูฝนประจำปีนี้แล้วนะคะฝากมาติดตามด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการนะคะฝากขอบคุณนะคะวิทยากรที่มาอัปเดตสภาพอากาศให้พวกเรา
ใช่ครับ ครับใช่ครับ ครับยินดีครับ
แล้วก็ทีมงานวันนี้ด้วยนะคะที่สำคัญขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเราแล้วก็ติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็สายด่วนพยากรณ์อากาศของเราค่ะวันนี้ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะคะสำหรับกำลังใจเราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีมีความสุขทุกท่านค่ะ
ครับ